สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจเซลล์น้องรัตติอีซูซุ muangnon นะคะ วันนี้เช่นเคยเลยค่ะ อยู่กับเซลล์น้องรัตติก็ต้องอยู่กับรถอีซูซุสวยๆด้านหลังนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับน้อง Spark ตอนเดียวเครื่อง สามพัน ค่ะ คันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาดูกันค่ะว่าลูกค้าให้เซลล์น้องรัตติแต่งอะไรไปบ้างค่ะ ตามมาชมได้เลยค่ะ สำหรับล้อแม็กคู่หน้านะคะ ลูกค้า request มานะคะ เป็น ที อี สามสิบเจ็ด ก้านแนบค่ะ เป็นสีเทากันนะคะ แล้วก็ขนาดล้อแม็ก สิบแปด นะคะ ขนาดยาง สองสามห้าทับห้าศูนย์ นะคะ จัดโหลดไป สอง นิ้วค่ะ สำหรับล้อหลังนะคะ ลูกค้านะคะ เลือกใช้เป็นล้อกระทะผ่าค่ะ ขนาด สิบห้า นะคะ จากโปรบรรทุกหนักเลยนะคะยางนะคะเป็นซีรีส์นะคะของมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สอง ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจัดไปเลยค่ะ ลูกปืนโตแบบ หก ล้อ สิบ ล้อนะคะ แล้วก็เบรก เอ บี เอส ตรงรุ่นค่ะ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะคะ คอกนะคะเราก็ใช้เป็นขนาดมาตรฐานนะคะ ซึ่งลูกค้าใช้มากที่สุดนะคะ ขนาด หนึ่งจุดสามห้า เมตรค่ะ ด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ก็มีตัวล็อกฝาท้ายให้นะคะ กันกระบะเปิดนะคะ ส่วนใต้ท้ายของกระบะไลเนอร์นะคะ เราดามกระบะให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเซลล์น้องรัตตินะคะ พาชมช่วงล่างของโปรบรรทุกหนักนะคะ ที่ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าแรกเลยของเพลาลอยลูกปืนโตในประเทศไทยนะคะ จดสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับช่วงล่างนะคะ เราก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ตัวนี้คือตรงเตงนะคะ เรามีการจัดย้ายหูแหนบสำหรับสายย่อนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเน้นใช้งานและสวยงามก็ย่อไม่สุดจ้า ลำดับถัดมานะคะ เราก็จะใส่เป็นแหนบกอดให้ลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าที่ย้ายหูแหนบเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ใส่เพื่อดัดแหนบให้ตรงขึ้นนะคะ จากทิ่มลงถนนใช่ไหมคะ ก็จะเชิดขึ้นข้างบนนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเสริมแหนบนะคะ ขนาด สิบหก มิลนะคะ ห้า แผ่นนะคะ สองข้างก็รวมกันเป็น สิบ แผ่นนะคะ ชิ้นนี้นะคะใช้สำหรับประคองแหนบนะคะ โช้คนะคะก็จะเป็นโช้คไขว้นะคะสี่ต้นเป็นแกนใหญ่นะคะสำหรับรถบรรทุกหนักเท่านั้นนะคะของโปรบรรทุกหนักเลยโดยตรงสำหรับชุดนี้นะคะติดตั้งเพิ่มเติมคือคานโช้คไฟนะคะใช้สำหรับรองรับโช้คสี่ต้นนี้นะคะเพลาลอยนะคะขนาดใหญ่ชนิดพิเศษนะคะสำหรับโปรบรรทุกหนักเท่านั้นค่ะ เบรก เอ บี เอส นะคะตรงรุ่นนะคะไม่ต้องตัดต่อสายไฟค่ะ ล้อนะคะเป็นกระทะชนิดพิเศษผ่านะคะของโปรโดยเฉพาะนะคะแล้วก็ใช้ลูกปืนโตแบบหกล้อสิบล้อเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้โปรโมชั่นรถตอนเดียวหรือว่าแต่งคอกหรือว่าจะเป็นหลังคาทรงสูงหรือว่าเพลาลอยนะคะบรรทุกหนักนะคะสามารถกิ้งก้างหาเซลล์น้องรัตติได้เลยค่ะที่เบอร์โทรนะคะศูนย์ แปด สองค่ะ แปด เก้า หก สอง ห้า ห้า ห้านะคะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ